กี่คน
เอาเหมือนกันได้ไหมครับ
จับกี่คน เอาเหมือนกัน
เหมือนกัน
ท่าเดียวเหมือนกันเลยนะคะ
ดูดูดูสะใจดี
สะใจ โอเค เดี๋ยวให้น้องคชาจับขึ้นมาห้าท่าน ท่านสุดท้ายจะเป็นคนที่ได้รางวัล
ท่านแรกท่านแรกเลยนะครับ
ท่านแรกที่ไม่ได้รางวัลได้แก่
คุณวันวิสาศรีกลับครับ
เจ็บใจมาก คุณวันวิสาอยู่ตรงไหนคะ โชว์ตัวนิดนึง
นู่นทางนู้นทางด้านนู้นฮะ
อ๋อ
ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับคุณไม่ได้รางวัล
โอเค ค่ะจะได้รู้ไว้นะคะว่าคนนี้ไม่น่าคบเลยเป็นคน unlucky มาก ๆ ต่อไปจับขึ้นมาได้แก่
คุณภาวินีจันทนนท์ครับ
หัวเราะแบบสะใจคุณภาวินี
เสียใจด้วยนะ
ขอแสดงความสะใจด้วยนะ
หน้า ถึงกับซุดกันเลยทีเดียว ซุดเลย ค่ะ
ท่านที่สามคุณปาริชาติครับผม
โอ้ยภาวินีก็สะใจปาริชาติด้วยเช่นกันนะคะภาวินีขำหน้าแดงเลย
ท่านที่สี่ครับ
อันนี้ก็ไม่ได้
คุณปาจรีจิวริทูลกิจครับ
คุณปาจรีคนไหนคะ อ๋อ แลดูเพื่อนรักไม่ค่อยมีใครขำเท่าไหร่
อ่ะคนเนี้ย
และต่อไปจะเป็นคนที่ได้รับรางวัลค่ะ
ได้แล้ว
ได้แก่
โอ้ย
คุณหทัยรัตน์
โอ้ย
โอ้มาเลยเอาเดี๋ยวรอนามสกุลก่อนนะคะ รอนามสกุลก่อน
คาชามิตรเหรอ
อ่า
โคชมิตร
คชมิตร
โคชมิตนะคะ
คชมิตนะฮะ
เชิญเลยค่ะ อ่าเดี๋ยวให้น้องคชาเป็นผู้มอบนะคะ
ขอเสียงแสดงความยินดีกับเพื่อนหน่อยครับ พร้อมกันหนึ่งสองสาม
โอ้ ยเออ
มันเรียกมาจากมันไม่ได้ไปสี่คนแล้วเนี่ยฮะ
ดูเพื่อนรัก
ค่ะ มันมันโมโหตรงนี้ล่ะ ไม่จับจะดีกว่า
ใช่ เสียงแสดงความยินดีก็จะค่อนข้างแผ่วนิดนึงตรงนี้แหละฮะ
ค่ะเอาละค่ะ และสำหรับรางวัลต่อไปนะคะ จะเป็นคนที่เอ่อโพสต์รูปผ่านทวิตเตอร์ไปที่แจยอน Official นะคะ รางวัลอยู่ในมือแล้วสำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลนะคะ เดี๋ยวเราจะขออนุญาตเรียนเชิญนะคะ ผู้บริหารค่ะ จากทางแจยอนนะคะ มากล่าวอะไรสักเล็กน้อยก่อนนะคะ แล้วก็จะมอบรางวัลขอเรียนเชิญค่ะคุณกุ้งค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ